แลบลิ้นทำไม
재밌, 재밌으신가요, 여러분들?
ทุกคนยังสบายดีอยู่ไหมครับ
แต่หนูว่าไม่ได้แล้วลูก
여러분들이 재밌는 만큼 소리 한 번만 질러줄래요?
ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหม
좀 작은 것 같은데.
คิดว่าน่าจะดังได้มากกว่านี้ไหม
너무 잘하는데?
เก่งมากครับทุกคน
다들 전부 다 노래 잘할 것 같아요.
เก่งอย่างนี้ทุกคนต้องร้องเพลงเก่งแน่ๆเลย
เต้นก็ได้นะ
어. 네. 자, 한 분 한 분 다 이렇게 이렇게 인사를 잘 못해줘서 미안해요.
เมื่อกี้ยังทักทายกันไม่เต็มที่ต้องขอโทษด้วยนะคะ
โอ้ไม่เคยเลย แคนซ่านะ
오늘 많이 많이 보러 와주셔서 너무너무 고맙고요.
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่มากันเยอะขนาดนี้ขอบคุณมากๆจริงๆเลยครับ
네. 어, 이제 하, 마지막 곡만 남겨놓고 있긴 한데요.
เหลืออีกแค่เพลงสุดท้ายแล้วนะคะ
시간이 그렇다고요. 근데 무슨 노래인지 알 것 같죠?
แล้วเก่งไหมที่เธอสอนอะ
เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วแต่ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าเพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไร
네, 우리 안 한 거 하나 있잖아요. 뭔지 알죠?
รู้ใช่ไหมคะว่ามันมีเพลงหนึ่งที่ยังไม่ได้ร้อง
Do it. 정답.
ถูกต้องฮะ
<laughs> 네, 그래서 아마 그 이 곡을 마지막으로 인사를 드릴 것 같은데, 네.
งั้นเพลงนี้ก็น่าจะเป็นเพลงสุดท้ายที่จะต้องก่อนที่จะต้องจากกันไปนะ
다시 한번 오늘 와주신 분들, 팬분들, 그리고 어, 태국 어,
หยุดพาสปอร์ต
현지 분들 다들 진심으로 감사드립니다.
เปล่าตำรวจจับจ้ะ
เราก็อยากจะขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะที่วันนี้เนี่ยมากันทุกคนทุกทุกคนเลยนะคะแฟนๆชาวไทยนะที่มาที่นี่นะอยากจะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
네, 그리고 또 저는 이제 좋은 소식 들고 다시 꼭 돌아올게요.
แล้วก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันใหม่ในเร็วๆนี้นะคะ
네. 뭔지 알죠? 여러분들 저 여러분들한테 없는 소리 안 합니다.
รู้ใช่ไหมคะว่าผมจะพูดอะไร
그러면.